สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกๆท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับงวดประจำวันที่ 13 นะครับตุลาคม 2566 นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางเนาะผมก็ ขอส่งนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะขอส่งกำลังแรงใจนะครับไปถึงพี่น้องชาวไทยนะครับที่อยู่ในอิสราเอลเนาะก็ ขอให้นะครับใครที่ได้กลับบ้านแล้วก็ดีใจด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะก็ ขอเป็นกำลังใจก็คือว่ารออีกนิดนะครับเดี๋ยวทาง รัฐบาลทางไทยเราก็กำลังนะครับเนาะกำลังไปรับนะครับผมเนาะขอให้ พี่ๆนะครับน้องๆทาง อิสราเอลเนาะก็ขอให้ มีกำลังใจสู้ๆนะครับผมเนาะก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกทุกคนเนาะนะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเรานะครับในวันที่ 13 นะครับตุลาคม 2566 นะครับ ก่อนจะไปรับชมเนาะก็มาสรุปนะครับแนวทางของวันที่ 11 ก่อนนะครับพี่ๆ แนวทางวันที่ 11 นี้ก็ถือว่ามานะครับแต่ว่ามาในเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับพี่ๆเน้นๆเลยเนาะผมให้วิ่งรูดที่ 5 นะครับเนาะตัวเน้น 53 57 58 นะครับก็คือผลของเราในงวดล่าสุดนะครับ 85 92 64 85 นะครับเลขล่างชุด 6 ตัว 92 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 264 นะครับของเรานะครับวิ่งรูดที่ 5 เข้าไปที่ 85 58 นะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่น้องทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับหรือว่าพี่น้องทางไทยเราก็อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับเนาะ นะครับเป็นบางพื้นที่นะครับ ถ้าเท่าที่ผมรู้จะเป็นทางมุกดาหารหรือว่าทาง แถวบ้านๆเรานะครับก็จะเอาเลขหน้าเป็นเลขล่างนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเกิดในกลุ่มนะครับในกลุ่มผมก็จะเอาเลขล่างชุด4ตัวเนาะเป็นเลขล่างนะครับก็ แล้วแต่บางพื้นที่เนาะแต่ก็ยินดีกับพี่น้องทางสปปลาวด้วยนะครับถ้าเกิดใครติดตามนะครับเนาะก็เข้าไปที่ 8558 ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับ พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่ 13 วันศุกร์นะครับก่อนหยุด 2 วันเนาะ วิ่งลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผม สายวิ่งสายลูดในงวดนี้ผมยังให้ไปที่เลข 9 นะครับผม เด่นที่ 9 นะครับวิ่งรูดที่ 9 เนาะ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะมีในที่ 93 94 95 97 98 นะครับผม วิ่งรูดที่ 9 เนาะ เจาะให้ 93 94 95 97 98 นะครับ 5 คู่เนาะ มาดูนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะให้ 3 คู่นะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ 3 คู่นะครับผม ผมให้ไปที่ 95 นะครับพี่ๆ ให้ไปที่ 95 แล้วก็ 94 94 97 นะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบสูตรนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนนะครับเลขชุด 3 ตัว เลขชุด 3 ตัวหลักร้อยเนี่ยผมให้ไปที่เลข 5 นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นในที่ 5 9 4 เนาะ 5 9 5 นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดที่ 9 นะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ก่อนออกไปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ สมาชิกนะครับ กับคอมเมนต์ดีๆ นะครับ กำลังใจดีๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่รอแนวทางเลขธูปนะครับ ในงวดล่าสุดเนาะก็มา 2992 นะครับ เดี๋ยวในงวดนี้เดี๋ยวตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวผมจะรีบจุดแล้วก็จะลงให้พี่ๆ สมาชิกได้รับชมกัน เพราะว่าบางท่านนะครับ ก็เอาแนวทางเลขธูปไปเสี่ยงโชคในรอบต่างๆ เนาะ ก็มีโชคกันในล่าสุดก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย 95 ถือว่ามาดีมากๆ นะครับ ในวันนั้นเนาะ ในวันที่หวยลาวพัฒนาออกนะครับ ก็ถ้าใดชื่นชอบนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละแนวทางก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกๆ ท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับ